กลับมาคุยกับพี่วินกันต่อนะคะ กับอู่แท็กซี่4คูณ4ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีคำถามอยากจะสอบถามพี่วินเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็ 4642211 นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันค้างไว้
ใช่นะครับพูดถึง
ที่มาที่ไปของอู่
ใช่โอ้โหยาวเล่าเรื่องเรียกได้ว่า
พี่วินเป็นคนที่ art มากนะ
ใช่ละคุยกันหลังไมค์เมื่อกี้นัดยังแบบตกใจเลยโอ้พี่วินเนี่ย
เออ
art มากนะ
พูดแต่ละคำพี่วินนี่คือ art มีจิตวิญญาณ มีแรงบันดาลใจอ่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผลักดันให้เกิดมาเป็น
แบบนี้
แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวพี่เขาเองด้วยนะครับซึ่งในเบรกนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรายังค้างในส่วนของตัวรถที่ทำที่อู่
ใช่ ที่อู่ค่ะ
ใช่ว่าตัวรถที่มาทำหลักๆเลยที่เข้ามาเยอะที่สุดแล้วก็ที่พี่คิดว่าเป็นงานที่พี่ถนัดเลยรถอะไรบ้างพี่ที่เข้ามาทำสำหรับสไตล์ออฟโรดเนี่ย
ถ้าตามรถ ถ้าพูดจากใจเลย
ฮะ
เป็นงานรถเก่า
งานรถเก่า
อ๋องานรถเก่า
ที่เข้าทางผมนะ
ก็คือว่า
เป็นการโชว์เนื้อเหล็ก ดีไซน์งานเหล็กต่าง
เป็นเพราะว่าพี่ไม่กลัวไม่เสียดายรถด้วยหรือเปล่า
ๆใช่
คือสามารถเอาง่ายๆพี่เป็นคนชอบงานสร้างงาน handmade
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยสามารถที่จะบรรเลงได้เต็มที่
ใช่ครับก็คือเราจะ maintenance รถคันนี้ใหม่หมดเลย
ก็คือทำออกมาให้วิ่งเลยว่างั้น
เหมือนไม่ได้ change เลยประมาณนั้น
ลูกค้ายอมด้วย
ลูกค้าต้องใจถึงเหมือนกันนะที่จะยอมที่จะเสียรถแต่เชื่อเถอะว่าลูกค้าที่เข้า
เขายอมด้วย
ผมกล้าที่
มา
เขาโอเคอ่ะ
จะตัดนะ
เพราะว่าคือเขาก็ต้องโอเคแหละว่ารถเก่าเขาก็ไม่เสียดายอะอย่างผมอะถ้าเกิดผมเข้าไปที่ร้านพี่วินผมมีรถเก่าคันหนึ่งผมคงจะไม่เสียดายแล้วล่ะแต่ว่าหวังเอาไว้ว่าพี่ต้องทำให้ผมได้แบบ
ถูกต้อง
แต่อย่าลืมว่ารถเนี่ย
คือ
ค่ะ
รถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยเป็นรถที่เขารักที่สุด
ใช่
ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปนานแค่ไหนนะ
ใช่
และทุกคนก็จะฝากความไว้ใจไว้ที่ช่าง
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่าง ไม่ไว้ใจก็คงไม่เข้ามาทำหรอกแต่ถ้าเกิดเข้ามาทำปุ๊บเนี่ยก็คือเชื่อว่าพี่วินจะต้องทำออกมาได้งดงาม
จากคอนเซ็ปต์ผมคือรถเก่าก็จริงอ่ะออกไปต้องใหม่
ออกไปต้องใหม่
เออ
ใหม่แล้วก็ต้องแรงอ่ะ
เอาง่ายๆเตะตาแน่นอนอะออกไปก็คือต้องเป็นจุดต้องคนต้องเหลียวหลังอะ
มันต้องแรงอ่ะถูกต้อง
ตาเขียวมาเลยเตะตา
เตะ ปูดมาเลยเนาะ รถที่พี่ทำแล้วคิดว่าพี่เป็นไฮไลท์เลยของที่อู่รถรุ่นไหนคันไหนพี่
ค่ะ
วีโก้ครับ
วีโก้
วิโก้
ครับ
วีโก้ทำอะไรบ้างพี่
ปรับเยอะไหมพี่
เยอะมากครับ ทุกอย่าง อันดับแรกหนึ่ง ถังกระซี
ถังคาซีอ๋อโอ้ขนาดนั้นเลยอะพี่
ครับ
รถจากโรงงานมาแชสซีที่อยู่ด้านล่างนะครับที่เป็นสองชิ้นยาวๆเนี่ยพี่จับทางออก
ครับ ครับ
เพื่ออะไรพี่
หนึ่งการทรงตัว
อ๋อให้ฐานกว้างขึ้น
อันดับแรก ใช่
ครับ
แล้วก็ เลาะทุกอย่างทิ้ง
ครับ
ค่ะ
ใช่คันนี้ป่ะพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นรถลูกค้า
แบบนี้ไหม เราทุกอย่างทิ้งแบบนี้เลย
ทางจังหวัดตรังนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้งานสร้างทุกอย่าง
งานสร้างทุกอย่างก็คือเดี๋ยวกลับมาพูดถึงตัวแชสซีทางออกเพื่อให้ฐานกว้างขึ้น
นั่นคือรถผมเอง
อ๋อรถพี่เอง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับให้ฐานกว้างขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วฐานไม่ว่าจะเป็นคานพี่วางเปลี่ยนเป็นคานหน้า
ใช่ครับ
คานหน้าหลังใช้คานหน้าหลังของอะไรครับ
ผมจะนิยมใช้ของ โตโยต้านะ Land Cruiser VX80
Land Cruiser VX80
ใช่ครับ
นะครับเปลี่ยนระบบเฟือง ทดเฟืองท้ายเฟืองหน้า
ไม่ครับ ผมเป็นอู่เดียวในประเทศไทยที่ไม่เคยเปลี่ยนเฟือง
ไม่เปลี่ยนเฟืองด้วย
อืม
จะใส่ยางเบอร์อะไรจะใหญ่แค่ไหนผมดันรถผมไปได้หมด
อืมก็ไป modify ในส่วนอื่นเพิ่มเติมขึ้น
ถูกต้องครับ
ก็คือง่ายๆเฟืองเดิมแข็งแรงสุดแหละ
เพราะเหตุผลนั่นคือผมทำรถทุกคันเนี่ยจะเผื่อ service หมด
อืม
รถต้อง service ง่ายและไม่ต้องแย่งใคร
service ง่าย อืม
คือในตลาดบ้านเราเนี่ยยังเป็นคำถามมาตลอดชีวิตในการทำอู่มาตลอดเนี่ย
อืม
ยาง35
ครับ
ก็ต้องเป็นเฟือง839
อืมต้องเฟือง
เหมือนมีมาตรฐานเป๊ะ
ถูกไหม
ครับใช่ต้องทดเฟืองลงมาอีก
มา
ทำไมอ่ะทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
เออทำไมล่ะพี่
ผมนึกมีคำถามตลอดกับตัวเองตลอดว่าทำไมอ่ะ
ทำไมต้องทดเฟือง
ทำไมเราต้องไปแย่งกันนะ ในเฟืองแปดและในกลไกตลาดมันก็ราคามันก็แรง
ทำไมต้อง อืม
ลูกหนึ่ง20,000 กว่าบาท
ใช่
แต่ถ้าเป็นเฟืองเดิม14 1ลูกไม่ถึง10,000 บาท
service ง่ายราคาถูก
ใช่ไม่ต้องแย่งใคร
อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะพี่จุดเด่นที่ทำให้ลูกค้ามองว่า
ใช่ คืออย่าลืมว่ารถสร้างจากผมไปแล้วไม่ได้อยู่กับผมเนี่ย
ครับ
ต้องออกไปทั่วไปหมดไปพังที่ไหนหรือถ้าทำอะไรก็ต้องสามารถซื้อและเปลี่ยนได้เลย
ครับ
อืม
อืมไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะไม่ต้องกลับ
ไม่จำเป็นต้องกลับเข้ามาที่เรา
ใช
เข้ามาที่
ก็ได้คื
่
เพราะว่า
อถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรตรงไหนที่ไหนก็ได้เลย
หาอะไรง่าย
ครับถ้าโอเคถ้าอยู่ในกรุงเทพยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะแล้วส่วนใหญ่รถลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดมาหาผมนี่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
เยอะมาก
อืมก็เรียกได้ว่าเน้นการ service maintenance หลังการขาย
ๆผมเคยตัดรถป้ายแดงเลยนะ
ออกมาป้ายแดงปั๊บ
มาถึง เลาะเลย
เอาเลย
โอ้โห
ฉะทุกอย่างสีเละเลงกันเต็มที่
คันนั้นทำเป็นแบบไหนพี่ที่เป็นป้ายแดง คันเป็นแบบทำเป็นเขียวเหลืองแบบนี้เลยไหม
เอาไม่ครับยังเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วนะครับ
คือ ตีโป่งสดทั้งคัน
อืม
เคาะตีโป่งเลยลอกสีใหม่หมดเลยทำเป็นสีอีพ็อกซี่ที่ผมนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อที่เป็นสีเกล็ดๆปะ
นั่นมาจากผมนะทั้งหมดนะ
เหรออ๋อนี่เป็นงานของพี่เลยใช่ไหมต้นต่อต้นฉบับอยู่ที่พี่ใช่ไหมที่เป็นสีระเบิดเหมือน
นี่คือต้นตอครับ <laughs> ใช่ครับ คือจริงๆสีระเบิดเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ปี 38ครับปี38ผมสร้างรถคันที่2ของผมเนี่ยปี38
ปี38 ครับ
เป็นยาง38 Swamper ทำในรถ Mazda B 2002
B 2002
ใช่แล้วผมก็พ่นเป็นสีลายพรางทหารทั้งหมดโดยที่ว่า
ลายทหาร
ผมไปดูชายรถเบนซ์น่ะ
ครับ
มันจะเป็นสีของนกแก้ว
เป็นเกล็ดเกล็ด
ใช่ครับ
อืม
เลื่อมๆเหรอ
เป็นเป็นเหมือนเกล็ดเกล็ดด้านๆเปลือกผิวส้มอย่างนั้นนะไม่เรียบ
ไม่เรื่องครับมันจะเป็นเหมือนผิวส้มอ่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกถ้าเกิดนึกภาพพื้นกระบะพื้นปูกระบะที่เคยฉีดที่เคยแบบทาให้มันด้านๆให้มันเหมือนเปลือกผิวส้มแบบนั้นนะครับนี่
เหมือนมีเม็ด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 
ใช
ใช่ใช่ใช่
เม็ดเม็ด
่ใช่
ใช่ใช่
นี่แหละครับ
ก็คือเราใช้ประสบการณ์ในการเที่ยวป่า
ต้นตำรับ
อื
ครับ
มาตลอดชีวิตเราเนี่ยเราดูแล้ว
ม ก็สังเกตทำให้มันเหมือน
สีสวยๆมันก็ถลอกปอกเปิกหมดแล้วก็
อืม
ให้มันคงทนหน่อย
อืมนี่คือต้นตำรับนั่งอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วรถที่เข้ามาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นรถที่มาเปลี่ยนระบบช่วงล่าง จากปีกนกเป็นคานเป็นส่วนใหญ่หรือว่ายกสูงใส่ยางใหญ่ ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นวางคานกับการเป็นการแก้งาน
วางคานกับแก้งาน
ใช่ครับ
ที่ไปทำจากที่อื่นมาแล้วไม่จบแล้วมาแก้งานที่มาปรับที่พี่ใช่ไหม
ก็มาปรับปรุงครับมาปรุง คือมันมีเหตุจำเพาะหลายๆอย่างในการทำรถไม่จบ
ครับ
จะโทษอู่อย่างเดียวก็ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเห็น
ลูกค้าอาจจะไม่จบ
มันหลายๆอย่างนะมันองค์ประกอบเราต้องดูแต่ที่เราไม่ต้องว่ากันละคือเรารู้ว่า อยากได้แบบไหน
ค่ะ
มาถึงเราอยากได้แบบไหนเราก็จะปรับให้
อืม
อืม
แต่ว่าก็เรียกความต้องการของลูกค้าที่ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่อู่พี่เลยต้องการมากๆเลยที่แบบเยอะที่สุดเลยที่เข้ามาแล้วต้องการอ่ะ แบบไหนบ้างพี่ที่ลูกค้าเข้ามาแบบถ้าเกิดผมเข้ามาอู่แท็กซี่แหละผมอยากได้แบบเนี้ยแบบเนี้ย
อย่างในรูปเนี่ยครับ ตีโป่
อ๋อตีโป่งใช่ไหม
ได้โป่ง
งวางช่วงล่างใหม่หมด ทำสี
พี่ทำเป็นงาน handmade แบบนี้มันทำต่อคันนานไหมคะ
ถ้าตีโป่งอย่างเดียวนะครับตีโป่งเนี่ยช่างผมอายุ60แล้ว
แม่เจ้าแข็งแรง
อ้าวไม่ได้อะงานฝีมืออะ
ผมว่าในเมืองไทยก็เต็งหนึ่งนะ
สั่งสมประสบการณ์ไง ค่ะ
ที่ผมจ้างมาเนี่ย
อืม
แล้วก็ แกเคาะตั้งแต่9 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น
หนึ่งคันพอดี
น่ารักจังเลย
ใช้เวลาประมาณ15 วันในการเคาะ
15 วัน
ทั้งคัน
ทั้งหนึ่งทั้งคันตีโป่ง
ทั้งคัน ไม่รวมทำสี
ไม่รวมทำสีด้วยก็งาน
ใช่ครับ
handmade สีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่เป็นสีเกล็ดๆนะครับที่เป็นเหมือนเปลือกผิวส้มนี่
ครับ ตัวนี้สะท้อนแสงด้วยนะครับ
อืม สวยสวยสวย
อ๋อสะท้อนแสงด้วยนะครับ
ตัวนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยครับ
อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลไหมใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็นสีดำครับ
ดำ
สีดำใช่ไหมอ๋อดำ
ถ้าโดนแดดนี่จะเป็นมุกสีเขียวกับแดงอยู่ในตัวดำใช่ครับ
เป็นสีที่สั่งเข้ามา อ๋อไม่มีในเมืองไทยนะครับก็หลักๆเลยที่ทำ
ราคาก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงใช่ไหมพี่
อืม
ผมทำอยู่60,000 บาทตีโป่งด้วยทำสีทั้งคัน
60,000 บาทที่เป็น ตีโป่งคือง่ายๆว่าสร้างรอบคันสร้างตีโป่งรอบคันแล้วเสร็จแล้วทำสี
ใช่ใช่ ใช่
ทำสีให้ด้วย
ด้วย
ใช่ครับ
แบบเนี้ยแหละ
ใช่ครับ
เป็นงาน handmade ประมาณ60,000ไม่แพงนะ
60,000 อืม
ทำสีหมายถึงตัวท่อตัวบันไดด้วยไหม
ไม่แพง ทั้งคันครับยันคัสซีเลยครับ
ถ้าสีก็ทำ
ครับทำให้เรียบร้อยหมด
โอ้ว้าวไม่ใช่แค่ตัวถังอย่างเดียวนะทำหมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดทำพวก side rail roll bar ข้างหน้าอะไรอย่างนี้ก็ทำสีหมด
ก็มีนะครับมีพรรคพวกที่เอาสีผมออกไป
ทำเอง
ทำ เองไปตามอู่ตามทำให้ลูกค้าก็มี
อ
อืมื
ม
ราคา จะแพงกว่าผมนิดหน่อยแต่ต้องเข้าใจว่าคือหนึ่งผมไม่มีต้นทุน
ค่ะ อืม
อืมอ่าใช่
ในวัตถุดิบถูกไหม
ใช่ใช่
บางทีบอกเอ้ยทำไมอู่แท็กซี่ทำถูกกว่าที่ผมมาทำเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าผมไม่มีราคาวัตถุดิบ ถูกไหมฮะ
คือเขาไม่ได้มาซื้อ
อืม
คือง่ายๆเขามาซื้อจากพี่ไปเขาก็มีราคาต้นทุนละ
ถูกต้องครับ
อ่า
ที่เขาจะต้องไปบวกเพิ่ม
ถูกต้องต้องเข้าใจนิดนึง
อ๋อที่ต้องไปบวกเพิ่มจากของเรา
ใช่
ใช่ใช่มันต้องเข้าใจนิดนึงบางคนบอกเอ๊ะทำไมสีราคามันไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ ก็เลยทำ
อืมก็เลยทำให้ลูกค้ามาที่นี่เยอะกว่าไง
อ่าใช่แต่ตอนนี้งานล้นอู่แล้วนะพี่เนาะ
ตอนนี้รถอยู่ในอู่ทั้งหมด36คันครับ
36คันรอไปจ้า
เลิกไม่ได้ด้วยครับ เลิกไม่ได้ด้วยครับลูกค้าเพียบเลยครับ
เลิกกิจการหนีหนีไปเมืองนอกไม่ได้
ใช่แล้วทีนี้รถรุ่นใหม่ๆมีมาทำบ้างยังพี่
อืม
ตัวใหม่เลย Ford Mazda หรือจะเป็น Vigo Champ หรือจะเป็นตัว
ส่วนใหญ่จะหนักไปทางวีโก้ครับ
Navara
ทามิโก
หนักไปทาง Vigo
้
นาวาร่าทำแล้วครับ
Navara ทำแล้ว
วีโก้ทำแล้ว
ฟอร์ด
รอตัวใหม่เนาะรอพวก Ford รอพวก
อืม
Mazda BT ที่
ใช่ เราคนใจถึงอยู่
รอคนใจถึงอยู่นะครับ
ถ้ามาถึงมือผมผมแปลงหน้าใหม่หมดแน่นอน
รับรอง
รับรองจำไม่ได้แน่นอน
แต่ออกมาเนี่ยหล่อเป็นสไตล์แท็กซี่แน่นอน
แน่นอนครับ ผมการันตีในฝีมือ
การันตีด้วยแล้วปกติแล้วถ้าเกิดว่าทำรถเสร็จแล้วเนี่ยพี่มีการรวมกลุ่มกันออกไปเที่ยวไหมพี่
มีครับ
ไปที่ไหนกันบ้างครับส่วนใหญ่แล้ว
ทั่วประเทศไปหมด
ทั่วประเทศหลักๆเลยที่พี่คิดว่า
กลุ่มพี่เยอะไหม
กี่คันแล้วไปที่ไหนกันบ้าง
เยอะนะ ไม่เคยนับแต่เยอะ
คร่าวๆหลักห้า
ผมว่าเกินอ่ะ
เกินอ่ะ
ก็คิดดูว่าไปเป็นขบวนอย่างกับรถถังอะเวลาวิ่งนี่ปับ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 ตลอดเลย
แล้วรวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
โทรศัพท์อย่างเดียว
โทรศัพท์อย่างเดียวมี
กลุ่มผมจะเป็นอะไรที่ไ
Facebook เว็บไซต์
ม่บังคับอะไรเลยครับกลุ่มผมจะไม่บังคับอะไรเลย
สบายสบาย
ว่างก็ไป
ใจใจไหมน้องพรุ่งนี้อย่างนี้เลย
ขอแค่ โทรบอกขอแค่โทรบอกนะ
ถ้าอยากไปทำบุญไม่ยากเลยว่างไหมไม่ว่างใช่ไหมเอาตังมาใส่ซองไป้ทำบุญ
เออ โอ
บางทีไม่ต้องบอกด้วยนะก็เดี๋ยวเขาก็ส่งกันมาเอง
อืม ใช่แค่นั้นแหละ
นะครับเพียงแต่คุยกันง่ายๆภาษาออฟโรด
แต่ส่วนใหญ่จะไปทำบุญกัน
ว่างก็ไป
ค่ะ
เอารถมีเท่านี้แหละครับ
ก็ไปทั้งครอบครัวคันหนึ่ง
เที่ยวเที่ยวระบายลมทำบุญ
ระบายอารมณ์ด้วย
ถูกไหม
<laughs> ถูกพี่
เพราะว่าในสังคมบ้านเรามันตอนนี้มันก็เครียดอยู่แล้วไง
ถูกเครียดทุกอย่างเลย
พี่วินชักนำตลอด
อืม
เอาแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะก็คือเป็นงานอดิเรกที่สามารถไปผ่อนคลายการผ่อนคลายคือการที่จะระบายออกมา
ใช่ ใช่มันคือดีเลกอยู่แล้วมันคือดีเลกอยู่แล้ว
แล้วยิ่งไทยเที่ยวไทยด้วยนะช่วงนี้กำลังโปรโมทเลย
นะ
ใช่นะครับก็ รวมตัวกันได้ครับอูพี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
รามอินทรา42แยก4ครับ
รามอินทรา 42 แยก 4 สังเกตง่ายๆเลยใช่ไหมคะเห็นเลยว่าเป็นแท็กซี่4x4
รามอินทรา 42 แยก 4
ยากหน่อยของผมจะยากหน่อย
เอาง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดว่าเห็นรถ ออฟโรดเขียวเหลืองวิ่งอยู่ท้องถนน
ไม่เกินสิ้นปีนี้มีให้ดูแน่นอนครับ ไม่เกินสิ้นปีนี้มีอะไรอลังการแน่นอนครับ
คันหนึ่งที่เจ๋งๆเซอร์ไพรส์
มีอะไรอลังการด้วย
และผมก็จะไปตามแนวความคิดของปอร์เช่ที่ไปอยู่ในสยาม
อ๋ออย่าต้องอุบเอาไว้ต้องอุบเอาไว้
อืม
เดี๋ยวดูรถผมว่าผมจะไปจริงไหม
ต้องรอดูต้องรอดู
เดี๋ยวช่วงนั้นเชิญมาอีกรอบหนึ่ง
นะถ้าเกิดว่ามี
แต่ผมไปแบบอลังการแน่นอน
<laughs> ต้องรอดูนะครับว่าจะมีอะไรออกมา
เพราะตอนนี้สั่งยางไปที่อเมริกาไปครับ
ค่ะ
รอ
อ๋อ
เตรียมพร้อมแล้วอ่ะ
ของนอกหมดเลยอะ
ครับ
เรียกว่าของดีหมดเลยนะครับก็พูดคุยกับพี่วินพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้าเราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่ ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
นะครับที่อยากจะสอบถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยทาง SMS นะครับ4642211ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ใช่จ้ะ